สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามาสนุกกับการเรียนรู้ความฉลาดด้านร่างกายและการเคลื่อนไหวกันค่ะ และแน่นอนว่าวันนี้เรามีไซโตะมาร่วมสนุกกับเราเช่นเคย สวัสดีค่ะไซโตะ
สวัสดีครับทุกคน ครูปุยครับ ผมชอบเล่นเกมวิ่งหลบหลีกสิ่งกีดขวางกับเพื่อนๆมากๆเลยครับ รู้สึกสนุกแล้วก็รู้สึกเหมือนว่าเรากำลังผจญภัยอยู่ในเกมเลยครับ ถ้าผมเล่นแบบนี้บ่อยๆ จะช่วยอะไรเราได้บ้างล่ะครับเนี่ย
โอ้ช่วยได้มากเลยค่ะ การหลบหลีกสิ่งกีดขวางนะคะ นอกจากจะทำให้เราพัฒนากล้ามเนื้อร่างกายแล้วเนี่ย เรายังได้ฝึกเรื่องทักษะการแก้ปัญหาด้วยนะคะทำให้ร่างกายเนี่ยยืดหยุ่นแล้วก็สามารถที่จะปกป้องกันอันตรายจากการหกล้มได้ด้วยนะคะ
ว้าว งั้นวันนี้เราจะมาเล่นอะไรกันดีล่ะครับ
งั้นเรามาเล่นสร้างสิ่งกีดขวางนะคะ ไซโตะต้องหลบให้ได้นะ ไซโตะต้องเคลื่อนที่แล้วก็หลบสิ่งกีดขวางให้ได้ค่ะ ลองดูนะคะ
งั้นเรามาเล่นกันเลยนะครับทุกคน
โอเค เริ่มเลย
ฮึบ ฮึบ ฮึบ
เก่งมากค่ะ
ทุกคนก็ลองไปเล่นกับพวกเราได้เลยนะครับ
กิจกรรมหลบหลีกสิ่งกีดขวาง เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้เด็กๆ ได้ออกกำลังกาย พร้อมกับพัฒนาทักษะหลายด้าน เป็นกิจกรรมที่สามารถให้เด็กได้ฝึกการคลานผ่านอุโมงค์หรือใต้เก้าอี้ เป็นการช่วยเสริมความแข็งแรงของแขนและขา การก้าวข้ามสิ่งกีดขวางที่วางเรียงกัน ไม่ว่าจะเป็นกรวยหรือกล่องเล็กๆ การให้เด็กกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางไม่ว่าจะเป็นเชือกหรือท่อนไม้ การเดินทรงตัวบนเส้นทางแคบๆ หรือไม้กระดาน กิจกรรมเหล่านี้ช่วยเสริมความมั่นใจในการเคลื่อนไหว และสร้างความสนุกสนานให้กับเด็กๆ โดยเฉพาะเมื่อเด็กๆ ได้เล่นเป็นกลุ่มหรือกับครอบครัว อย่างไรก็ตาม ฝากคุณพ่อคุณแม่และคุณครูช่วยดูแลความปลอดภัยของเด็กๆ ด้วยนะคะ หลังจากเด็กๆ ทำกิจกรรมหลบหลีกสิ่งกีดขวางแล้ว คุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูสามารถเพิ่มความสนุกด้วยการให้เด็กๆ ผลัดกันออกแบบเส้นทางสิ่งกีดขวางใหม่เอง เพิ่มความท้าทาย เช่นการจำกัดเวลาในการผ่านเส้นทาง หรือการเพิ่มสิ่งกีดขวางมากขึ้น อาจจะเป็นการแข่งขันแบบกลุ่ม โดยแบ่งทีมแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน กิจกรรมเหล่านี้ช่วยพัฒนาทักษะการวางแผน ความร่วมมือ ความคล่องแคล่ว ทั้งยังเป็นการออกกำลังกายที่สนุก และสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวหรือในกลุ่มเพื่อนด้วยค่ะ
ครูปุยครับ ผมชอบคลานผ่านอุโมงค์มากๆเลยครับ รู้สึกสนุกเหมือนได้ผจญภัยเลยครับ คลานแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยครับครูปุย
ว้าว ดีมากเลยค่ะ การทำกิจกรรมแบบนี้นะคะ นอกจากที่จะได้พัฒนาการเคลื่อนไหวและร่างกายแล้วนะคะ ยังได้แก้ปัญหาด้วย คราวหน้าไซโตะลองชวนเพื่อนๆมาเล่นคลานผ่านอุโมงค์แบบนี้ด้วยกันหลายๆคนเลยนะคะ
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะออกแบบเส้นทางใหม่ๆ แล้วก็มาแข่งกับเพื่อนๆครับ
เยี่ยมเลยค่ะ คุณผู้ชมก็เช่นกันนะคะ อย่าลืมทำกิจกรรมแบบนี้กับเด็กๆที่บ้านค่ะ สนุกแล้วก็ได้เสริมทักษะด้านร่างกายและการเคลื่อนไหวรวมถึงการแก้ปัญหาด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ